ไอ้นี่
상태 오늘 내가 데리고 갈 테니까
มาเลยนี่นี่นี่แน่อีบ้านี่
일 단 잘 추스려.
นี่แน่ นี่แน่ เธอมาแย่งผัวฉันทำไม
감사는 되고
เอาไหมตบเลยไหม
이번엔 내 사위 안 할 거면
ตบนี่แน่ไอ้ ไอ้ไอ้
다음번 엔 그냥 내 아들로 태어나 라.
นี่แน่นี่แน่ตบนี่นี่นี่แน่
평생 효도해서 이 빚 다 갚어.
ตบเลยนี่ นี่แน่นี่นี่ เอาให้มันเจ็บเลยนี่ กัดคอแม่งเลย นี่แน่นี่แน่ ไอ้ไอ้เจ็บ
뭐?
อีกสักดอกไหม จิกหัวตบเลยนี่ นี่แน่ ชูมือก่อน แข็งห่างนิดนึง
눈물이 없지만 눈 물이 이름은 눈물이
มือซ้ายมือขวาดี ตบเลยไหมเอาเลยไหม ตบเลยนี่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 แน่นี่นี่ นี่แน่นี่นี่นี่ซ้ายขวาซ้ายขวานี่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  อย่ามานะ อย่ามาแย่งผัวฉันนะ
집에 올 거죠?
ตบดีไหมตบนี่ เอาเลยนี่ นี่
저 녁에 와 요.
นี่ นี่
와서 오빠랑 화해도 하고.
มานะอย่ามาอวดดีนะ
아까 보니까 밥도 잘 먹고 수간호사님이랑 얘기도 잘하던 데.
เว้ย นี่แหละ นี่
그럼 기분이 좀 풀린 거 아닌가?
เย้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 นี่
우리가 환자들한테 늘 하는 말 있죠.
สักดอกอีกไหม
내 주변을 행복하게 만들려면 나 자신부터 행복해져야 된다.
อา คารวะ
이리적인 게 꼭 나쁜 것만은 아니에요.
ยอมก็ได้ ชิ
너무 힘들면 그냥
หอยหลอด
강태 씨 본인 행복만 생각해요. 그래도 돼요.